ในกรณีที่ ปืนยิงของเราหมดนะครับ เอามาใส่มันยังไงนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู นะครับอันดับแรกเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน มันจะมีตัวข้างล่างนี้
เปิดยังไงนะคะ
เปิดตรงนี้ครับมันมันจะเป็นที่ล็อกของเขา เขาจะว่าให้เปิดตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นมาเลยธรรมดาข้างๆตรงนี้นะครับ ที่เราสังเกตเห็น มันจะดึงตัวนี้ขึ้นมา ปั๊บนะครับเอาออกมาก่อน นะครับแล้วก็ step ที่สามคือมาดึงตัวนี้ออกครับมาดึงตัวนี้ออก นะครับโอเคมันก็เอาออก สังเกตว่าเขาจะมีรูนะฮะรูเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ตรงนี้ก็คือเอามาไว้ใส่กับตัวลูกลูกกลิ้งข้างในเนี่ยฮะ มันจะเป็นวงกลมมันจะมี มีปุ่มขึ้นมา เพื่อที่จะรับกับใบตัวนี้นะวิธีการใส่นะครับ เมื่อเมื่อเราเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอา ป้ายราคามาใส่ตรงนี้ก่อนอันดับแรกเห็นนะครับโอเคโยนเข้าไปในรูตรงนี้นะฮะ เขาจะลงไป รับกับลูกกลมๆข้างล่างที่มีจุดตรงนี้พอดีนี่นี่โอเคออกมาแล้ว นะครับตรงนี้มันจะมี ลูกกลิ้งวงกลมตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มนูนขึ้นมาใส่เขาเข้ามา ให้มันตรงก่อนนะครับอ่าอันนี้คือเราใส่ไปแล้วมันใส่ได้สองรูตรงอื่นมันจะตรงกันหมดพับปิดเข้ามาเลย ให้ดังแท็บทีหนึ่ง นะครับดังแท็บทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็พับตัวนี้คืนมาทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย นะครับ ก็จะปั๊มราคาได้ ในกรณีที่หมึกหมดนะครับ ก็ให้เปิดนะครับ มันจะมีลูกศร ให้เราดูตรงนี้นะฮะเป็นสามเหลี่ยม ดึงเขาขึ้นมา มีตัวอย่าง ดึงเขาแล้วก็ดัน ดันขึ้นมาข้างหน้านะครับ ดันขึ้นมาข้างบน ดึงขึ้นแล้วก็ดัน โอเค มันจะออกมาเป็นหมึกนะครับ ตัวนี้คือหมึก นะครับ ถ้าหมึกไม่หมดก็ไม่ต้องดึงออกมาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ตอนที่ใส่ตัวกระดาษนะครับ เวลาใส่ก็ใส่กลับคืนไปย้อนศรทางเดิมครับ ใส่ข้างบนวางแล้วก็บีบแท็บครับเข้าไป การทำงานของเขา มันก็จะ หมึกก็จะไปถูลูกกลิ้งที่อยู่ข้างในตัวพิมพ์ข้างในนะฮะ หมึกตรงนี้นะฮะ มันก็จะไปถูลูกกลิ้งที่อยู่ข้างในตรงนี้ มันก็จะถูถูถูโอเคมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมนะนะครับ สิบบาท นะฮะ นี่ มาแล้วครับ เรียบร้อย ติดปัญหาตรงไหนสงสัยก็ คอมเมนต์ถามได้นะครับ นี่ผมก็ใช้เวลาเรียนรู้เขาอยู่พอสมควร นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ